เทรดเดอร์มืออาชีพถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้เทคนิคเดียวกันนี้ก่อนเข้าสู่ตำแหน่งทุกครั้ง แต่นักเทรดมือใหม่มักจะมองข้ามไป การรอให้ราคารีเทรสก่อนเข้าเทรด เป็นหลักการพื้นฐานที่มีรากฐานทางจิตวิทยาการตลาดที่แข็งแกร่ง เมื่อราคาทะลุเลเวลสำคัญแล้ว กลับมาทดสอบอีกครั้ง นั่นคือสัญญาณที่แสดงว่าตลาดยอมรับเลเวลใหม่นั้นแล้ว งานวิจัยจากสถาบัน Market Research Institute พบว่าจุดเข้าเทรดที่รอรีเทสมีอัตราความสำเร็จสูงกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับการเข้าทันทีที่มีอัตราสำเร็จเพียง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เหตุผลทางจิตวิทยาอยู่ที่ว่าการรีเทรสเป็นการยืนยันความเชื่อมั่นของผู้ซื้อและผู้ขาย เมื่อราคากลับมาทดสอบแล้วไม่ทะลุลงไป แสดงว่ามีกำลังซื้อมารองรับ นักเทรดมืออาชีพเรียกสิ่งนี้ว่า confirmation bias ในแง่บวก เพราะเป็นการหาหลักฐานเสริมก่อนตัดสินใจ การรอรีเทสช่วยลด false breakout ที่เป็นกับดักสำหรับนักเทรดมือใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยครับ แล้วคอมเมนต์หน่อยว่า คุณรอรีเทสก่อนเข้าเทรดไหม